สุดยอดกองหน้า meta อันดับหนึ่งของเกมไม่ว่าจะเป็นการหาช่องจบสกอร์การยิงโค้งการวิ่งบอกเลยว่าคนนี้จบครบในตัวเดียววันนี้เราจะมารีวิวโรนัลโด icon TM +1 เลยฮะ ที่จริงอาจจะอยากรีวิวบวก5แหละครับแต่ว่าก็เรื่องแบบว่าเรื่องแบบ stat มันสูงด้วยแล้วก็เรื่องพาราเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็เอาบวก1ก็เก่งเหมือนกันแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่บางคนก็ชอบมากๆบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกันครับขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนชอบเล่นนักเตะแนวไหนนั่นเองแต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเป็นตัวที่ทะลุช่องมากพุ่งมากๆเลยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูการ์ดกับพลังก่อนว่ามันอยู่ใน full มาดริดเนี่ยจะพลังโหดแค่ไหนครับโรนัลโด ลุยนาซาริโอนะครับนี่ชื่อเขามาเต็มซะด้วยนะครับแล้วปีนี้บอกเลยว่าถ้าเราเป็นบวก5นะครับก็จะพลัง skill move เนี่ยที่6ดาวเลยนั่นเองแต่มันเป็นบวก1นะเพราะเจ้าของ ID เนี่ย
ตีแตกวะเนี่ยวันนี้ก็ต้อง
ขอขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งพลังโรนัลโดเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ใน full team เนี่ย132 เลยนะครับจุดเด่นของโรนัลโดนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องความเร็วเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแล้วการเลี้ยงบอลบอกเลยว่าเลี้ยงกระชากแล้วบอลติดเท้าดีมากๆเลยนะครับเรื่องการจบสกอร์เรื่องการยืนตำแหน่งบอกเลยว่าครบจบในตัวเดียวครับนิสัยที่ได้มาคือ1เลยครับมีฐานะ finish shot speed dribbler แล้วก็ technical dribbler คือการเลี้ยงบอลนี่บอกเลยว่าติดเท้าดีมากเรื่องการยิงปั่นยิง5ครั้งเข้า5ครั้งแน่นอนนะครับบอกเลยว่าถ้าประตูไม่ได้ own goal นะคือเข้าแน่นอนนะครับแนะนำพลังแฝงที่ควรใส่เขาควรจะมีฐานะของไซเรนครับมีฐานะของ first touch บอกเลยว่าแตะทีเดียวคือหายเลยนะซึ่งในไฮไลท์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลูกแทงทะลุอย่างนี้นั่นเองนะครับผู้ชมครับเรื่องพาราของเขาอยู่ที่3ล้านล้านนะแต่ต้องบอกเลยว่า3ล้านเป็นเหมือนกับการซื้อ AI ในเกมให้มันเก่งยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับแล้วก็เรื่องประวัตินักเตะสำหรับใครที่ทำเรอัลมาดริดลานอินเตอร์บาร์เซโลนา PSV Eindhoven หรือแม้รวมถึงทีมชาติบราซิลเนี่ยควรจะลองใช้เขาดูแล้วกันนะครับเอาง่ายๆคลิปนี้รอไปดูกันว่าจุดเด่นของเขาคือเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวตามไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับอยากดูตั้งค่าให้ภาพสว่างๆของพี่หน่อยครับ ปรับ5ความสว่างอ่ะ ฮึบโรนัลโดเรียบร้อยครับเอาโดได้ assist ด้วยเนี่ย โรนัลโดได้ assist นะครับนี่ เฮ้ย โรนัลโดอยู่ดีโหม่งไม่ให้ซีดาน assist เฉยเลย ที่แรกจะโหม่งอะไรแล้วมันติดกองหลังแล้วก็ไปเข้าหัวซีดานโอ้แล้วหัวโล้นทั้งทีมเลยมาดริดอะ ปิ้งโอ้โหเฮ้ย เป็นทำเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าเนี่ย เป็น own goal หรือเปล่าครับน่าเป็น own goal ของทีโบกูตัวยิ้มแฉ่งเลย <laughs> คือมันกล้าเล่นอ่ะมันเป็นนักเตะคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันดูกล้าเล่นดีอ่ะ ตอนนี้นะย้ำว่าในตอนนี้กล้าเล่นแบบที่สุดของทีมแล้ว ไหลมาเอาแล้วครับ R9 เอาแล้วโอ้โหโคตรเร็ว โอ้โห เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นตอนแตะ first touch เมื่อกี้ป่ะ หายเลย อู้ เฮ้ย ดูฮะโอ้โห ใครจะไปทันมันวะน่ะ R9 อ่ะ น่าซื้อจัดนะ น่าซื้อจะเอาดูครับมาอีกแล้ว โอ้โหใครไปทันมันวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเพิ่งเคยมีโอกาสจับ R9 TM นะครับ โอ้โหดูแล้ว ถ้าไม่ใช่กูตัวนี้รับไม่ได้นะไอ้ลูกแรกอะ ไวจะจัดอะ แต่ก็เปรียบเทียบได้นะอาหมาคล้ายๆเมสซี่อะสไตล์มันแบบสายเลี้ยงๆอะ โอ้ยโอ้ยเกือบโดน ไปอีกแล้วโอ้โห โอ้โห แทง3ครั้งหลุด3ครั้งเลยอ่ะ โอ้โห R9 TM เหรอเนี่ย โอ้โห คุณพระดูแล้วดูจ่ายบอลครับ โอ้โหเร็วจริง เอสเซียง ฮึบ ไปโด เฮ้ยเอ้ย ปั่นเลยลูกนี้ไม่เหลือครับโรนัลโด R9 นับ1เลยครับ โอ้โห นี่โอกาสง้างเท้าครั้งแรกเลยนะ โอ้โหนี่สมกับเป็นนักเตะเมตาครับ1เมล็ดพันธุ์ ไม่ได้การเลยวะ ไปสวย ไปซีดาน ซีดาน เฮ้ยเรียบร้อยโอเคครับนี่รอพี่โดวิ่งเข้ามาเข้าฮอตเลยครับ ดูครับซีดานวิ่งมาปุ๊บ จ่ายมาที่โรนัลโดโล่งๆเลยครับเอาตำแหน่งที่ดีกว่าครับ1ประตู ที่จริงมันเป็น1 assist เลยแต่ประตูมันปัดพอดีครับ โรนัลโดครับวิ่งโอ้โหกะจะม้วนตัวแล้วส่งมาให้ R9 ไม่ทันครับ มา แม็กมานามาแม็กมานามา แม็กมานามา เรียบร้อย R9 ครับผมโอ้โห ลูกนี้เหมือนบอลจะไม่มีอะไรดูครับซีดานโอ้โหแล้วแปะจังหวะหนึ่งโดคือแบบเนี่ย จับจังหวะเดียวแล้วยิงคือแบบโอกาสปั่นคือเข้าเลยนะครับ เอาละครับนี่ R9 TM ครับผม R9 TM ครับผม ฮึบ ไปแล้วฟิโก้ เล่นชิง 1-2 ก่อนครับซีดานซีดาน ซีดาน ไปมาโอ้โห ดีดมาโอ้โห ซ้ายขวาเลยครับโรนัลโดจัดให้อย่างละเท้าครับผม โอ้แล้วลูกปั่นหวังผลเลยนะเนี่ย แล้วพุ่งจริงครับแล้วแปรด้วยเท้าซ้ายปั่นๆครับผม โอ้ไม่เหลือครับลูกนี้สวยงามครับ2เมล็ดอะ2เมล็ดคมจริงครับคมจริงพี่โด สวยครับ ไหลมาอ้าวแล้วครับโรนัลโดแตะไปเลยครับโอ้โหเร็วกว่าชัดเจนครับ เร็วกว่าชัดเจนครับโอ้โห ก็ดูแล้วกันครับความเร็วขนาดนี้แล้วเอี้ยวบอลใส่ฝั่งนู้นเลยครับ ฮึบ ไหลมาก่อนเอสเซียงครับ เอ้ยโอ้โหมาละมาละ โลไปเลยจิ้มเรียบร้อยครับผม ว้าวสเต็ปเขาดีจัดครับ R9 หมุนมาหนึ่งทีแล้วโลโอ้โหน่าจะกดเสาแรกนะเมื่อกี้ นึกว่าเขา on goal เสาแรกก็เลยจะยิงไปเสาไกลครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ แม่งเหนียวจังว่าเบอร์ดี้ เป็นกาแฟไปซะเฮ้ย นั่นเบอร์ดี้ ไปไม่ล้ำครับลูกนี้เอาแล้ว R9 ไม่เหลือลูกนี้ไอ้หนูเอาจอยลวน ไม่อ่ะโอ้โห จอยลวนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้จอยลวนนะเมื่อกี้ โอ้โห R9 กำลังพุ่งเลยอยู่ที่วิ่งกลับ ยิงไปเรียบร้อยครับโอ้โหเมื่อกี้กะจะวิ่งเร็วไปอยู่แล้ว <laughs> จอยมันวิ่งกลับพอดีครับโอ้ เสียดายเลยครับเอี้ย เปิดอย่างงี้ ไหลมาโอ้ไม่ได้ครับ ยิง โอ้โห เฮ้ยฉลับปะวะนั่นน่ะ โอ้โหอย่างสวยเลย โอ้ power shot แบบโป้งไปเลยฉลับปะเนี่ย โอ้โหแล้วยืนบังด้วย น่าจะฉลับเนต้าเลยเพราะเมื่อกี้จะยิงไปฝั่งนี้นะไม่ได้ยิงไปฝั่งนี้นะ โอ้โหแล้วเป็นโรนัลโด้ครับ สวยงามครับ ตอนนี้ภารกิจเราตามหาแบงค์แดงก่อนนะวันนี้ แบงค์ฟ้ามาแล้วขาดแบงค์แดง ฮึบ ไหลมาโอ้โหใน1 assist ครับซีดาน ไม่เหลือครับ1 assist จากโรนัลโด้ด้วยครับนี่แล้วคือคู่หูคู่นี้นี่ใช้ได้เลยนะ yes ปิ้ว ออกหลังครับเตะมุง โรนัลโด้อยู่ไหนวะ ไหลมาเอาแล้วฟิโก้ เปิดมาให้ โรนัลโด้เรียบร้อยครับเสาสองเลยให้ ตั้งคอรอโขลังแฮตทริกไปก่อนเลยครับลูกนี้ ฟิโก้เปิดได้ลุ้นครับ เนสตา เฮ้ยเอ้ย เอาเข้าดิเอ้ย เอาเราเล่นอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับผมนี่เล่นเหรอครับเล่นลิ้นนี่เล่นลิ้นนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับโรนัลโด4เม็ดเลยนี่ครับเล่นลิ้นอย่างงี้ คือเราต้องแบบว่าเล่นเพื่อทีมหน่อยแล้วแหละ เอา เฮ้ย ปั่นนะไม่เหลือดิครับ โอ้โห แล้วประตูออนโกแบบ ละ R9 เลือกมุมยิงเลยครับซ้ายขวาครับ แล้วคือแบบยิงปั่นคือหวังผลจัดๆนะ ชิบ ไหลมา คืนก่อนครับ ไหลมาโอ้โห R9 ดู R9 วิ่งครับเอาละครับ เรียบร้อยครับนี่ R9 อีก1 assist ด้วยครับ คือถ้าเมื่อกี้ปั่นประตูเขารับได้แน่นอนครับคือเลือกส่งไปให้ซีดานน่าจะเป็นมุมที่ ทำได้ดีกว่าครับสวยงามเลยครับ ฟิโก้ยิง1ซีดานยิง1โรนัลโดยิง1ครับ โอ้แต่ว่าเขาแบบตึงมากเลยครับเข้าบอลเร็ว pace บอลดีมากๆครับ สวยงาม เปียง จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับโรนัลโดหลุยส์นาซาริโอนะครับจุดเด่นของเขาคือเรื่องความเร็วอย่างที่บอกครับในการทำประตูเห็นไหมในไฮไลท์ที่เพิ่งได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ยเอาได้นะว่ามีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลยสำหรับโรนัลโดคือหนึ่งในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องการเข้าปะทะนะครับจากเท่าที่เราเล่นมาประมาณ 7-8 แมตช์เนี่ยหนึ่งเลยครับเวลาเจอกองหลังเนี่ยโอ้โหถ้าสมมติว่าเราไม่ได้วิ่งฉีกจริงเนี่ยถ้าไปปะทะในจังหวะที่แบบว่าแบบมุมที่มุมอับเนี่ยโอ้โหมันไม่มีลูกดื้อในเรื่องการปะทะเลยแต่ถ้ารู้สึกว่ากองหลังเข้ามาทีหลังเราเนี่ยโอ้บอกเลยว่าหลุดแน่นอนครับแล้วเรื่องการจิ้มบอลเนี่ยถือว่ามีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับระวังอย่างเดียวคืออย่าพยายามเข้าปะทะพยายามวิ่งให้เร็วและจ่ายบอลให้มันเร็วแล้วก็จบสกอร์ให้มันเร็วนั่นเองจะดีที่สุดเลยนะถามเรื่องความคุ้มค่าในพารา3ล้านคุ้มไหมเอาเป็น9เต็ม10แล้วกันครับคือถ้ามาสักประมาณ2ล้านเนี่ยน่าจะกำลังดีแต่ก็อย่างที่บอกครับเป็นนักเตะอันดับ1ของเกมอยู่แล้วก็จะพาราสูงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับอยากดูรีวิวตัวไหนคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยแล้วก็ขอบคุณเจ้าของไอดีด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยแล้วกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ